สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้วก้าวไกลแฉอดีตนายตำรวจใช้ลูกน้องช่วยหาเสียงผู้ว่ากรุงเทพมหานครในเวลาราชการก้าวไกลแฉอดีตนายตำรวจใช้ลูกน้องช่วยหาเสียงผู้ว่ากรุงเทพมหานครในเวลาราชการอัดเล่นเกมไม่สมศักดิ์ศรีเอาเปรียบคนอื่น นายณัฐชาบุญไชยอินสวัสดิ์โฆษกพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมการยุทธศาสตร์กรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าขณะนี้สถานการณ์ในสนามการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครเริ่มร้อนระอุขึ้นทุกทีจึงอยากให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและประชาชนช่วยกันจับตาความไม่ปกติโดยเฉพาะในกลุ่มผู้มีบารมีหรือเป็นอดีตข้าราชการผู้ใหญ่พากันตบเท้าใช้ข้าราชการช่วยสนับสนุนหรือช่วยหาเสียงซึ่งมากกว่าเป็นการช่วยเหลืออำนวยความสะดวกทั่วไปตามปกติที่นักการเมืองหรือพรรคการเมืองอื่นจะได้รับอย่างเท่าเทียมเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่เพราะเป็นการเบียดบังเวลาราชการและใช้ภาษีประชาชนเพื่อผลประโยชน์แก่บางคนหรือบางกลุ่มพฤติกรรมแบบนี้หากใครรู้ตัวว่าทำอยู่ก็ให้รีบเลิกเสียโดยเร็วเพราะชาวบ้านเขารู้ทันอีกทั้งยังเป็นการกระทำที่น่าเกลียดไม่สมศักดิ์ศรีเพราะชัยชนะในการเลือกตั้งควรจะมาจากการชนะใจประชาชนด้วยการแข่งขันกันทางนโยบายมากกว่าแข่งกันด้วยการใช้อำนาจบารมีและกลไกรัฐมาสนับสนุนเพื่อสร้างความได้เปรียบแบบนี้ นายณัฐชากล่าวว่า 2-3 วันมานี้ได้รับเรื่องร้องเรียนจากว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลหลายพื้นที่ที่แจ้งความผิดปกติของเจ้าหน้าที่ราชการเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่โยธาสำนักอนามัยว่ามีการออกมาแจกจ่ายสบู่เจลล้างมือหน้ากากอนามัยที่สนับสนุนโดยภาคธุรกิจเพื่อหาเสียงให้นักการเมืองที่เป็นอดีตข้าราชการผู้ใหญ่บางคนซึ่งจากการแจกจ่ายดังกล่าวมีขึ้นในเวลาราชการและหากจับต้นชนปลายให้ดีจะพบว่าเหตุการณ์เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องปกติที่เจ้าหน้าที่ราชการซึ่งรับเงินเดือนจากภาษีประชาชนจะต้องมาทำหน้าที่เดินแจกอุปกรณ์อุปโภคบริโภคเหล่านี้ให้นักการเมืองโดยเมื่อทำหน้าที่เสร็จก็จะบอกชาวบ้านว่าเป็นการสนับสนุนจากท่านอดีตนายตำรวจคนนั้นหรือท่านคนนี้ซึ่งบุคคลเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นโผรายชื่อลงชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทั้งสิ้น ผมจึงอยากจะสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนทุกเขตในกรุงเทพมหานครว่าช่วยกันจับตาพฤติกรรมการแทรกแซงหน้าที่ข้าราชการเช่นนี้และร่วมกันต่อต้านการใช้ภาษีประชาชนมาเอื้อผลประโยชน์ทางการเมืองแบบนี้ซึ่งก็คือการคอร์รัปชันรูปแบบหนึ่งที่คนกรุงเทพไม่ควรสนับสนุนหรือในอีกทางหนึ่งถ้าเรื่องแบบนี้ทำได้จริงก็ขอให้แจ้งมาอย่างเป็นทางการไปยังทุกพรรคการเมืองเพราะพรรคก้าวไกลจะได้ขอรับบริการสนับสนุนจากเจ้าหน้าที่รัฐเช่นนี้บ้างโฆษกพรรคก้าวไกลกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ